สมุดบัญชีรายวันทั่วไปนะครับ ก็มาที่เมนูบัญชีนะครับ แล้วก็เมนูย่อยสมุดบัญชีรายวันทั่วไป ก็จะเจอหน้าจอนี้นะครับ ส่วนนี้เป็นรายงานการจัดการข้อมูลนะครับ รายละเอียดเงินลงทุนในห้างร้านบริษัท นี่ก็จะแสดงเป็นรายการนะครับ แต่ละวันนะครับว่าทำอะไรไปบ้างนะครับ ก็สรุปยอดนะครับ หรือว่าจะเลือกเป็นช่วงวันที่ก็ได้นะครับ จะดูจากวันที่ไหนถึงวันที่เท่าไหร่นะครับ ก็เลือกได้เช่นกันนะครับ อันนี้ก็แสดงข้อมูลแบบสะดวกและง่ายมากนะครับ กดแสดงนะครับ ถ้าข้อมูลเยอะก็จะใช้เวลาแสดงข้อมูลนานนิดนึงนะครับ นี่ครับมาแล้ว ก็จะสรุปเลยแต่ละวันนะครับว่าทำอะไรไปบ้าง แล้วก็สรุปยอดรวมให้นะครับ นี่ก็เป็นสมุดบัญชีรายวันทั่วไปนะครับ